กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ UNC Channel นั่นเอง ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Build A Boat For Treasure นั่นเองนะเห็น skin เปลี่ยนไปก็ ไม่ต้องแปลกใจครับ ผมแค่อยากเปลี่ยน skin เฉยๆนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนเอาไขควงนั่นเองนะ เป็นของที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องเอาบล็อกกาวมาล็อกขาเราไว้ก่อนนะครับ ล็อกขา อย่าลืมเอาติ๊กถูกตรงนี้ออกด้วยนะครับ เอาติ๊กถูกตรง Ensure Block ออกด้วยนะครับ แล้วก็วางบล็อกกาวไปเลย วางล็อกตัว ล็อกขาแล้วก็ล็อกหัวนะครับ แล้วก็ให้เราใช้เจ็ตไอเจ็ต4000นะครับ โอเค แล้วเราก็ลบกาวข้างล่างไปเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนผมมาทำด้วยนะครับ นะผมจะเอาเก้าอี้ให้เพื่อนผมวางก่อน ให้เพื่อนผมนั่งก่อน เอานั่งไม่ได้หรอ เอานั่งไม่ได้ นะ คือ ขอทำให้เพื่อนผมนั่งได้ก่อนนะครับ นี่นะครับโอเค ให้เราเปิดเจ็ตนะครับ โอเค ไปแล้ว โอเคนะ แล้วก็ให้เรามาตรงน้ำตกจุดเดิมนะครับ จุดที่มาเอาตุ๊กตาเลยนะครับ ก็ลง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 ไปเลยเอาลงดิ โอเค ลงแล้วนะครับ โอเค โอเคนะครับ แล้วก็กินกาวออกจากหัวไปได้เลยนะครับกินออกจากหัวไปได้เลยนะ แล้วให้เราเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดหนังสือตามยาเลยนะครับ ก็สีเหลือง เหลือง เหลือง แดง ชมพู นี้ฟ้า โทษนะ ก็ เขียว เอาเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว นี่นะผิด อ้าวบั๊กเลย กดผิดแล้วบั๊กเลยนะ กดผิดแล้วบั๊กเลย นะครับเอาไปว่าทำใหม่แล้วกันนะครับ ก็เมื่อกี้เผลอกดผิดนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้ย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  โอเคครับ ก็การบังคับเนี่ยก็แค่ กด A เป็นการกด A กด A เลี้ยวซ้ายนะครับกด B เลี้ยวขวานะครับ จะลงก็กินกาวนะครับ เจ็ตมันไม่ยอมปิด นะครับก็ให้เข้าไปข้างในเลยนะครับ เมื่อกี้กดพลาดไปนิดนึงนะครับ นับก็เหมือนเดิม กดเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคไปอยู่ แดง กดไม่โดนโอเค ก็ชมพู น้ำเงินฟ้า โอ้ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ no มันจะต้องฟ้าไหนเนี่ย รู้สึกจะฟ้านี้นะครับ นะครับเอาว่าเอาใหม่เอาใหม่ คือ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับว่าฟ้าอันนั้นมันคือฟ้าไหนนะครับ แล้วก็ทำวิธีเดิมนะครับ ก็หาที่นั่ง นะครับ ตอนบินเนี่ยผมแนะนำให้กระโดดก่อนบินนะครับเพราะมันจะได้แบบ มันจะได้ มันจะได้ยังไงมันจะได้แบบ มันจะได้ขาไม่ติดไอ้พื้นที่มันเป็นน้ำนะ โอเค อันแรกให้กดเหลือง แดง ชมพู ฟ้า แล้วก็เขียว โอเคนะพอประตูเปิด แล้วให้เรา ดันตรงนี้ครับดันเลยครับดัน พยายามดันมันออกครับ นะครับก็แล้วก็ลงไปเลยนะครับลงไปข้างล่างเลย ไปข้างล่างเสร็จมันก็จะมีอันนี้นะครับให้ เรากดเนี่ยเหลืองบวก แดงได้ส้มนะครับแล้วก็กดส้ม อย่างนี้ น้ำเงินบวกแดงได้ม่วงนะครับแล้วก็กดม่วง เขียวบวกแดง น่าจะเหลืองนะครับ แล้วก็ น้ำเงินบวกเหลืองก็เขียวนะครับ เขียวบวกเขียวก็เขียว โอเค พอประตูเปิดนะครับก็ให้เราไป เดินชนกับไขควงเลยแล้วเราก็ได้ไขควงมาแล้วนะครับนี่ นะครับก็แล้วก็รีเซ็ตตัวละครกลับได้เลยนะครับ พอรีเซ็ตตัวละครกลับมาเสร็จแล้วนะก็ ผมจะลองใช้ไขควงให้ดูนะครับซึ่งไขควงเนี่ยคือ มันสามารถทำให้บล็อกเนี่ยล่องหนได้นะครับเนี่ยมันสามารถทำให้บล็อกล่องหนได้ หรือจะให้บล็อกเดินทะลุได้นะครับ หรือจะให้บล็อกเนี่ยมันถูกเปิดหรือปิด Anchor Block อยู่นะครับ โอเคนะก็นะครับประมาณนี้นะสำหรับไขควงก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย